เรื่องนี้จะสั้นหน่อยเพราะปูจะตอบสั้นๆก็คือว่า ปูชี้แจงทุกอย่างอย่างชัดเจนไปแล้ว แล้วทางปูก็เป็นมืออาชีพที่จะไม่เอาเรื่องที่อยู่ในห้องประชุมมาออกผ่านสื่อ ก็ปูก็ทิ้งไว้ให้ทีมทนายแล้วก็ทางกฎหมายจัดการต่อ แต่ปูก็ จริงๆมีความรู้สึกที่เป็นมืออาชีพและค่อนข้างดีกับเรื่องนี้
อืม
เลยปูปล่อยให้ทีมกฎหมายจัดการเพราะชี้แจงหมดแล้ว ไม่รู้จะพูดซ้ำทำไม
อันนี้คือได้มีการตั้งโต๊ะเคลียร์กันแล้วหรือว่าไงครับ
ปูจริงๆเราเสียความรู้สึกไหมที่อยู่ๆเขาร่อนจดหมายขนาดนั้น
จริงๆ ทุกอย่างที่ปูได้พูดอ่ะปูพูดทีเดียวปูเป็นผู้หญิงที่พูดทีเดียวจบ ก็พิมพ์ไปหมดแล้วล่ะค่ะค่อนข้างละเอียด
อืม
เออ
ก็ปูว่าทุกคนก็พอทราบค่ะ
อืม
ทางเขาได้ขอโทษคือจบเรื่องเรียบร้อย
เราส่ง
ต้องรอทางกฎหมายจัดการต่อ
แล้ว
กฎหมายจัดการนี่คือเรา
แต่
ส่งทีมไปยังอะ
ต้องฟ้องร้องกันหรือว่าไงครับ
ปูว่ามีการเจรจาก่อนดีกว่าค่ะปูไม่อยากใช้คำนั้นแต่อย่างที่บอกมันไม่ บอกปูเป็นคนที่เคารพใน การทำงานความเป็นมืออาชีพและปูทำงานในวงการนี้ปูไม่มีทางที่จะเอาเรื่องไม่ดีมาพูดถึงสินค้าไหนก็ขอในวันนี้ไม่พูดต่อแล้วกันเพราะชี้แจงหมดแล้ว
ในพูดถึงเรื่องความรู้สึกครับเราแบบรู้สึกเสียความรู้สึกไหมกับสิ่งที่เกิด
เหมือนกับ
ไม่ปูเป็นอย่างที่บอกปูทำงานพี่มันคือธุรกิจ
ขึ้น
มันเป็นการสื่อสารกันมันไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกแล้วค่ะ
อืมปูกับแบรนด์
ปูเท่า
อันนี้
นี้สามารถร่วมงานกันอีกได้ไหมคะ
ต้องรอตอนต่อไปแล้วกันดีกว่า
ปูเท่าที่คุยอะแนวโน้มมันจะเป็นไปในทางที่ดีหรือว่าอาจจะต้องถึงขั้น ขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆว่าปูเป็นคนจิตใจดีแล้วกัน
อืม
ต้องรอว่าปูเป็นมืออาชีพปูไม่มีทางที่อยากจะพูดหรือทำอะไรไม่ดีเกี่ยวกับใครอยู่แล้วปูแค่ชี้แจงในความจริง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดีกว่า
ปูค่ะ อันนี้คือเรามีการส่งทีมเราไปพูดคุยกับเขาหรือยังหรือว่ารอเวลาก่อน
อย่างที่บอกรอทางกฎหมายดีกว่าชี้แจงแค่นี้จริงๆขออนุญาตให้เกียรติทางสินค้าด้วยจริงๆ
แล้วเราจะได้รับความคืบหน้าอะไรกันตอนไหนปู
ก็เมื่อไหร่ที่ปูได้รับความคืบหน้าปูก็จะชี้แจงเป็นทางการเหมือนคราวที่แล้วเพราะปูเชื่อว่าปูจะไม่ใช้สื่อในการพูดถึงคนอื่นในแง่ลบเพราะว่ามันไม่เหมาะสมไม่เคยทำตั้งแต่ต้นแล้วก็จะไม่เริ่มวันนี้
จะมา
คือมันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดหรืออะไร
ต้องรอจริงๆปูว่ารายละเอียดมันไม่เหมาะสมที่จะพูดผ่านสื่อจริงๆค่ะเพราะชี้แจงหมดแล้ว
โอเค อาโอเคเอาเรื่อง
ถามเรื่องอื่นได้เลยนะคะ
เอาเรื่องพ่อเลยค่ะคุณขา
คุณพ่อครับคุณพ่อคุณพ่อ
โอเคคุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณพ่อเข้าโรงพยาบาล2รอบผ่าตัดแล้วรอบหนึ่งนี่เป็นรอบที่2พ่อเป็นโรคหัวใจ ตอนนั้นอยู่นิวยอร์กก่อนงาน CFDA คืนหนึ่ง ท่านเข้าโรงพยาบาลแล้วก็น้องชายก็โทรมาแล้วก็ บอกว่าพ่อเข้าห้องผ่าตัด ก็เป็นเรื่องที่จริงๆปูว่าทุกคนประชาชนก็ได้เผชิญหน้ากับเรื่องพวกนี้คนเราโตขึ้นพ่อแม่เราก็มีอายุมากขึ้น บางครั้งปูก็ทำงานเยอะไปจนบางครั้งไม่ได้มีเวลาให้กับท่านเท่าที่ควรเพราะเรามัวแต่ห่วงเรื่องการดูแลเขาในด้าน เงินหรือความสบาย แต่จริงๆสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือลูกสาวเขาอยู่เคียงข้างเขาก็
จริงๆนี่ปูว่าพอรู้มาก่อนใช่ไหมคุณพ่อมีอาการป่วยอยู่
ไม่เคยรู้ค่ะมันเป็นครั้งแรกที่ได้ทราบแต่ว่าโชคดีว่า ท่านได้พบเร็วแล้วก็ได้ผ่าตัดแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้ว พ่อจะได้อยู่กับปูนานๆปูเป็นคนที่รักครอบครัวมากค่ะครอบครัวเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
อัปเดตอาการตอนนี้
ณตอนนี้อาการคุณพ่อเป็นไงบ้าง
อาการดีขึ้นแล้วค่ะออกจากโรงพยาบาลค่ะ
แต่เป็นการ
<laughs> ก็ลงจากเครื่องปุ๊บเจอพ่อโหน้ำตายอมรับปูเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบยอมรับว่าตัวเองร้องไห้แต่ กลั้นไม่อยู่อะค่ะ24 ชั่วโมงที่อยู่บนเครื่องบิน นั่งอยู่ นึกอะไรไม่ออกค่ะนอกจากว่าอยากอยู่ในห้องโรงพยาบาลนั้นเร็วๆค่ะ
ตัวคุณพ่อกำลังใจดีไหมคะพี่
ดีค่ะมีทั้งน้องชายมีคุณแม่ จริงๆคุณแม่ต้องเข้าห้องผ่าตัดอาทิตย์หนึ่งก่อนที่คุณพ่อล้มเป็นเดือนที่ค่อนข้างหนักหลังคาน เป็นช่วงเวลาที่อยู่เมืองนอกแล้วรู้สึกว่าต้องใช้ สติแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ความเป็นผู้ใหญ่และวินัยในการทำงานสูงมากก็เป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนกันนะคะแต่ว่าโอเค
อันนี้ปูเลื่อนกำหนดกลับหรือว่ากลับตามกำหนดเดิม
ปูกลับตามปู ก่อนวันหนึ่ง เพราะว่าวันที่5ปูทำงานใน Swarovski ที่ CFDA และปูรับปากลูกค้าไว้แล้วว่าปูจะเดินพรมแล้วก็ทำงานที่ดีที่สุดเพราะเขาหาตั๋วให้ปูได้ปูก็เลยไปแล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยวให้ฝากพ่อไว้กับน้องชายก่อน
อันนี้เราจะลดงานให้น้อยลงไหมคะจะได้มีเวลาดูแล
เวลา
ก็เดี๋ยวเรื่องต่อไปต้องชี้แจง <laughs> เรื่องงานไม่ลดค่ะเพราะว่าปูเป็นคนที่ ปูอย่างที่บอกปูเป็นผู้หญิงที่โอกาสไม่ได้วิ่งเข้าหาปูนะปูมีทุกวันนี้เพราะปูวิ่งเข้าหาโอกาส ตอนที่ปูเรียนจบกลับมาปูสาบานได้เลยปูมีเงิน 50,000 บาทในบัญชีปูส่งตัวเองเรียนจบ ทุกวันนี้ปูอยู่ที่เนี้ย ปูมาถึงวันนี้ ปูวิ่งมาราธอนทำงาน UN ทำนู่นทำนี่ไปเมืองนอก ไปเดินพรมแดงหาโอกาสเพื่อที่ปูจะได้ สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวปูนั่นคือสิ่งเดียวที่ปูคิดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับปูในฐานะที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเพราะว่า จากประสบการณ์ชีวิตผู้หญิงถ้าเราไม่มีทางเลือกอะ ในวันที่เราผิดหวังอะ มันจะเจ็บกว่าคนที่เราสามารถเลือกได้ในฐานะเป็นตัวแทนของเยาวชนปูก็คิดว่าในฐานะเรามีโอกาสที่ดีเราก็ควรจะทำให้มันเต็มที่เลยบอกปีที่ผ่านมาไม่ต้องปีละ5 ปีที่ผ่านมา ไม่ได้หยุดเลยพี่แต่ปีที่ผ่านมาหนักผิดปกติ
อา อา
ปูกลับมาปูได้พูดอะไรกับคุณพ่อบ้างครับ
ปูบอกเขาปูรักเขาปู FaceTime เขาทุกวันเลยโทรศัพท์มีแต่ screenshot รูปหน้าเขา ตอนที่ FaceTime กัน
อือฮึ
ค่อนข้างยากเวลาเห็นพ่อแม่ อยู่ในโรงพยาบาลแต่อย่างที่บอกเราเป็นมนุษย์พี่มันไม่มีอะไรเที่ยงในโลกนี้ปูจะไม่พูดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับปูคนเดียวเพราะปูเชื่อว่าคนอื่นก็ได้เผชิญหน้าสิ่งที่โหดกว่านี้พ่อแม่บางคนเป็นมะเร็งพ่อแม่บางคนป่วย มันไม่ใช่เรื่องปูที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในโลก เลยบอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่วันนี้ก็ต้องมาถึง ก็ยอมรับมันแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นแหละ
ในฐานะพ่อแม่เขาห่วงเราบ้างไหมปูเราลุยงานหนักขนาดนี้โอ้โฮงานหนักไปตระเวนไปทั่วเลย
เขาห่วงแต่เขารู้อ่ะปู เป็นคนพูดกับเขาแล้วว่า ปูบอกว่าปูจะวิ่งมาราธอนให้จบปูก็วิ่งเขาเห็นปูบอกวันหนึ่งปูจะทำงานสังคมที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ปูก็จะทำจนถึงวันปูสิ้นลมหายใจ แล้วอีกอย่างที่ปูอยากทำก็คือปูอยากทำความฝันปูต่างประเทศให้ไปถึงที่สุด ที่สุดที่ปูทำได้อะแล้วปูวาง ทุกอย่างไว้แล้วว่าแม่ปูเป็นคนอ่างทองพี่ ทุกครั้งที่ปูได้ไปเดินแบบลูกโลกทองคำไปเดินคานส์ ทุกครั้งที่เขาส่งรูปมาความรู้สึกเขาอะมันเป็นความรู้สึกที่ปูภาคภูมิใจที่สุดในโลกอะมากพูดแล้วน้ำตาคลอเพราะว่ามากกว่าคือขอบคุณสำหรับกำลังใจของแฟนๆทุกคนแต่ I don't know ทำให้แม่พ่อแม่ภูมิใจ It's a big thing อะ
ปูจริงๆคุณพ่อมีพูดกับเราไหมเหมือนอยากจะมีเวลาอยู่กับเราให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พ่อเป็นคนที่บอกไม่ให้บินกลับ
อืม
บอกเขาเป็นคนที่แบบสู้มากเขาบอกว่า ตั้งแต่เลี้ยงลูกมาเขาเลี้ยงลูกให้เป็นคนแกร่งเลี้ยงลูกให้เลี้ยงดูตัวเองได้ และเลี้ยงลูกให้มีวินัย so พ่อบอกว่าอยู่จัดการธุระให้เสร็จแล้วกลับมาหาพ่อ
แต่คือตอนนี้คือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะชิลมากเลยบอกว่าทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวหวังว่าวันที่16ปูจัดงานกาล่ากับ UN คุณพ่อน่าจะมานั่งได้ปูหวังว่าจริงๆเพราะอยากจะทำให้เขาภูมิใจในวันนั้น
อา หัวใจคุณพ่อแข็งแรงนะหัวใจเราบ้างดีกว่า
เออหัวใจเราก็ happy เหมือนกันนะฮะ
หัวใจปูโอเคอันนี้เดี๋ยวจะชี้แจงก็คือ อันนี้ยาวหน่อย
เออ
อืม
ก็ เรื่องโหมงานก่อนละกัน
อาผมไง
ใน8 เดือนที่ผ่านมา อย่างที่เห็นปูทำงานค่อนข้างหนัก แล้วในฐานะ ดาราฐานะ งานแบบผู้หญิงที่ทำงานมนุษยธรรม งานสังคมในฐานะทุกอย่างปูทำหน้าที่พวกนี้ได้ดี แต่ในฐานะคนรัก
เออ
หรือ ฐานะเพื่อน ปูทำไม่ดีเท่าที่ควร
อืม
คุณแมทได้พยายามสื่อกับปูมาหลายเดือนแล้ว ว่าปูเย็นชา ปูโหมงานหนักแต่ปูก็อธิบายเขาว่าปูเป็นคนที่เลี้ยงดูตัวเองมาโดยตลอด แล้วปูต้องอาศัยอาชีพนี้เพื่อที่จะทำตามความฝันปูแล้วก็ต้องอาศัยอาชีพนี้เพื่อเลี้ยงดูตัวเอง และคุณแมทก็จะวาง งานเขาหลัง กับมี priority หลังจากของปูคือเขาจะวางงานปูเป็นหลักงานปูก่อนอยากให้ปูประสบความสำเร็จอยากให้ปูได้ดีแล้ว เขาหมดหนทางที่จะสื่อกับปูแล้วอะ ว่าจะทำยังไงให้ปูเข้าใจว่า ชีวิตนี้เราเป็นมนุษย์การที่เราเป็นผู้หญิงอะผู้หญิงไม่จำเป็นต้อง strong ตลอดเวลา
เออ
ผู้หญิงที่คือวงการบันเทิงไทย เราถูกสอนมาว่าการตอบถึงความรักเราจะพูดปูนึกว่าปูเป็นคนตอบตรงแล้วนะแต่พอดีว่าเขาอ่านบทสัมภาษณ์ปู
เออ
<laughs> ว่าปูก็คนดาราเราก็จะตอบว่าอ๋อดูใจกัน
เออ
คุยกัน แต่จริงๆเราไม่ได้โปรโมทการ คำพูดจริงใจ หรือการเป็นมนุษย์ แฟนปูได้สอนปูว่าคนเราอะ ท้ายแล้ว มีอาชีพที่ประสบความสำเร็จแต่เราขาดคนที่รักเรา มันจะไม่มีความสุข ในเหตุการณ์ที่เขาลบรูป ก็คือเขาพยายามสื่อกับปู
เออ
ให้ปูตื่น <laughs> ซึ่งมันอยู่ที่ตัวปูที่จะแก้ไขแล้วก็รับผิดชอบในฐานะที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้เป็น ปูไปรยา แต่เป็นไปรยาผู้หญิงที่เขาได้เจอผู้หญิงที่เขาได้ชอบ
อืม
ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เรา คือเราเป็นแฟนกันค่ะ
อืม
แล้วเราก็รักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
อา
แล้วนี่คือ ตรงที่สุดเลยนะในวงการบันเทิงปูว่าไม่มีตรงกว่านี้แล้ว
เออจริง
เลยบอกว่าอยากให้ <laughs> คนไปแปลให้เขานะ
กลัวเขามาอ่านเจออีกว่าแบบเราไม่ได้ยอมรับ
<laughs> ว่า ก็ปูก็จะพูดก็ I love you Matthew I think you know บอกเลยให้เขาอ่านแล้ว
อาเออ
จริงๆแล้วหลักๆที่มีปัญหากันคือเราไม่มีเวลาให้เขาใช่ไหมคะหรือว่าเราไม่ชัดเจนเรื่องสถานะ
เขารู้ ยัง สถานะชัดเจนค่ะแต่อย่างที่บอกว่าวงการบันเทิงบางครั้งเราก็รักษาภาพลักษณ์ในเชิงตอบแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าเกลียด
อา
เราก็28แล้วค่ะ
เออจริง
เรื่องที่ไม่แปลก
อืม
ก็พูดตามตรงดีกว่าแล้วปูก็เป็นคนที่ถือว่าตรงมาโดยตลอดก็จะตรงอีกสักนิดหนึ่งก็คงไม่เป็นไร
อา
แต่จะบอกว่า ถามว่าบ้างานจริงไหมหนักและความรับผิดชอบเยอะพอได้ปูก็ บ้างานพอๆกับบ้างาน UN น่ะ
อืม
และปูเป็นคนที่ปฏิเสธงานไม่เป็นเพราะปูอย่างที่บอกปูเคยมีวันที่งานไม่เคยติดต่อหาปูเลยวันที่ภาพลักษณ์ปูไม่ได้เป็นเหมือนตอนนี้วันที่ปูไม่ได้มีเป็นที่รู้จักเหมือนตอนนี้และไม่มีใครติดต่อปูแทบจะดิ้นรนให้คนโทรมาดิ้นรนให้คนสัมภาษณ์
อืม
และในวันนี้ที่มีคนติดต่อมีคนที่อยากจะมาสัมภาษณ์ปู มันไม่มีทางที่ปูจะปฏิเสธ
อา
ปูปฏิเสธไม่เป็นนี่ปูพูดเต็มปากเลย
อา
แต่ข้อเสียของตรงนี้คือเราอย่าลืมว่าเราเป็นมนุษย์ แล้วการเป็นผู้หญิงคือการยอมรับว่า เราอยากมีครอบครัวเราอยากมีความรักแต่เราก็มีอาชีพได้ในเวลาเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่คุณแมทได้สอนปูมันก็อยู่ถึงวันนี้ที่ปูถึงได้กล้าออกมารับผิดชอบ เวลาเราผิดพลาดกับคนที่เรารัก
อา
เราก็รับผิดชอบซะ แล้วก็ยอมรับ
สุดท้ายสรุปณตอนนี้เป็นยังไง
แล้วมีคุยกับเขาไหมหลังจากนี้จะยังไงต่อไปครับ
ก็คุยกันตลอด คุยกันทุกวัน ตอนนี้เขาน่าจะโอเคเขาคงรู้สึกดีใจแล้วก็
เออ
ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาเมืองไทยเพราะเขาเข้าใจว่าปูจะย้ายแต่งานปูรุ่งและปูบอกว่าอาชีพปูก็ยังต้องรับงานที่นี่อยู่
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมา
ค่ะปูเขาดูเป็นคนแบบจริงจังมากเขามองไปถึงเรื่องอนาคตร่วมกับเราบ้างไหมคะ
แต่โพสต์แล้วเออ
ก็จริงๆถามว่าเรามองไปอนาคตไหมก็มองค่ะแต่มันอยู่ที่ตอนนี้ที่ปูจะแก้ไขและรับผิดชอบความเป็นผู้หญิงของปู
อืม
และอย่างที่บอกผู้หญิงที่สตรองไม่ใช่ผู้หญิงที่ปฏิเสธความรักอย่างเดียว
อา
แต่เป็นผู้หญิงที่เผชิญหน้ากับความจริงและรับผิดเวลาตัวเองที่ผิดและผู้หญิงที่เลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็กล้าเลือกและก็กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากที่พูดตราบใดที่ไม่ทำร้ายใคร
ณสถานภาพตอนนี้อะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือ
ก็เหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะถ้าไม่เหมือนเดิมก็คงไม่ตอบขนาดนี้
ปูเรามีข้อตกลงกับเขาไหมหลังจากนั้นว่าเรื่องเวลาเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะทำยังไง
เขาเป็น priority ที่สำคัญพอๆกับงานและงาน UN ปูค่ะพอๆกับครอบครัวปูค่ะ4คนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับปู
แล้วน่าจะเวตน้ำหนักกันยังไงปูระหว่างเรื่องงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะให้เขาเป็นหลักก่อนไหมหรือยังไง
เราก็ต้องคือเขาบอกแล้วคนเราสามารถ ทำอาชีพเราดีที่สุดได้แต่เราก็ยังสามารถเป็นคนได้อยู่พี่
อืม
ไม่ใช่หุ่นยนต์แต่บางครั้งปูยอมรับว่า ปูแบบปูบินทุก2 อาทิตย์อะพี่แต่ถ้าปูไม่บินปูอยู่เมืองไทย5 อาทิตย์ปูรับทุกวันเลยรับทุกงาน
อา
พี่ก็เห็นปูปูไม่เคยหยุดขนาดประชุม5 ทุ่มปูก็ไป คือคนปกติเขาไม่ทำแต่มันเป็นประเด็นคือว่า คนที่ ปูเห็นคุณค่าของโอกาสอะพี่เห็นคุณค่าของชื่อเสียง เห็นคุณค่าของเงินที่เราได้ทำ มันปฏิเสธยากเลยบอกว่าถามว่าปูจะยังลุยกับงานอยู่ไหมลุย
อา
แต่ถามว่าปูอยากมีครอบครัวและเป็นมีคนรักอยู่ปะ
อืม
ก็อยากมีก็เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปมันอยู่ที่ตัวปูที่จะรับผิดชอบแล้วก็แก้ไขแล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่ปูรัก
อะมีอะไรอยากบอกเขาไหมครับ
พูดไปแล้วค่ะภาษาอังกฤษเดี๋ยวให้เขาดูเอง
โอเค